สบายดีสบายดีโอู้้ดีมู่มารถอยู่เหือยนยืมไปคนเครื่องรถสตาร์ตบดได้บริติดดุดละหมาอไฟเบิ้ลโอระอยะนี้ยามแมงแข้งพี่น้องเลยแ,งแงมงแข้งแมงแข้งขี้มอแมงแข้งโอโอไปตํำเจียวคักขนาดได้หน่โอ้แม่เนี่เนาะยามมีเนาะ ลมพัดวีวีแมงแขงเอาไปก่อนตัวหนึง่งยามันตัวหนึ่งกลับไปต่ำผมเป็นหัวเสือ้อฮ่ฮ่าฮ่เป็นหัวเสื้อเอาไปนี่ก่อนเอาไปนี่ก่อนจนไม่มาเอาอเออเนี่ยรถนี่บบได้เนี่ยโบสตาร์ดดุดละโบสตาร์ดโบได้หมอกไฟเบิดยูออกมาก็บิุ่น,นมื่อยยูละอ่ะ ยูมากระเมื้อยยูมาไฟสามคนเนาะสี่ยูได้นี่นั่งทานั่งทา ต้องหาหมูมาก่อนเขาจะเอาเอาซ่างมากับหม้อไฟเอามานั่นเขาเอื่นว่ามาพ่วงพ่วงติดพ่วงติด,ดก็ได้อ่ให้เบิง่งทางเข้าบ้านเห็นแต่เฮือนเนาะบ่เห็นทางเข้าบ้านคำสวัสดิ์อันนี้นี่แม่นทางเข้ามาโรงงานอยู่คุณโรงงาน เขามาเข่าเขาเข้ามาแต่พูดเข่ามาแต่พูดเรียกมาพูดจนทอดสามแง่เพิ่มเขามาพี่เรียกเขามามาหอดป้าปรกาจะเห็นรถ้ล่ะทางเดิเข้าไปเพียงต่อไปครับไปทั้งนี้เดี๋ยวนี้มีบ้านคนแล้วได้พี่น้องเลยบ้านคนล่ตอนมาหันบ้านคนทั้งหมหลายเรือสองหลังในทางในก็ยังบูมีเดี๋ยวนี้มีบ้านคนแล้วนะนี่แหละบรรยากาศของหอมเขาบ้าน อ๋อสิละเมื่อกี้หันกบับบ่มีบ้านคนเถอะดีนี้มีบ้านคนอ่ะโอ้โหเดมาติดประกาศขับแกเกืีองแกเกืียงอ่าข้าง,งเขาบ้างสุดล,ลมพัดวีวียามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยยามหนาวแล้ว โดวะ่ะล,ลมพัดวีวีลมพัดบอนบอนนัาา่งทายอีกบัดนึงก่อนที่บนเก่าโอ้โอเมื่อกี้นี่แกรถได้ละว่ะดิติดละรถติดละติดละโอ้ลืมหมดอ๋อโอเค ได้แล้วโบวดับแล้วบัดนี้โอเคปิดได้สร้างกับโบมานนเนาะแกได้ซื้อเสื้อมาแก่ที่ตอนแก่บ้เหิทธกู้าคขับรถอยู่ขับรถเลย เลยไปเลย,เลยโอ้ยตอนที่ว่าแกหันบ่ได้ให้บ่ได้ให้เบิงเพราะว่าน่ะนะ เพราะว่าคาขับรถอะแล้วละเพื่อนอะเอาซำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเบิง่งแล้วกดติดตามกดซับสไลค์ให้นะเป็นกำลังใจให้เนาะผูแล้วหนึ่งไล่ผูแล้วหนึ่งซับพอมมีกำลังใจบ๊ายบาย